อิสานบ้านดงบังครับ อ่ามื้อนี้ ฝนก็รู้สึกว่า อ่าพรำๆอยู่เบิดมื้อเลยมื้อนี้ อืม สวนก็ได้ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกหยุดเดี๋ยวหยุด อ่าพรำอยู่เบิดมื้อเลยมื้อนี้ อ่า อันนี้สวนนี่แหละ อ่า ก็จะไปหาเก็บ เออ เลาะเบิ่งบักสีดา เอ่อไปส่งให้เพิ่นตามออเดอร์เพิ่นสั่งมาแต่ว่ามันก็สิได้หลายปานใด เอ่อได้ส่ำใดก็คือเอาส่ำนั้นอ่า อ่า เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันพระเพิ่นว่าสิเอาไปวัดทำบุญว่าซั่นว่า อ่า เดี๋ยวก็สิ หาเลาะ เบิ่งให้เพิ่นอยู่ อืมได้ส่ำใดก็คือส่ำนั้นล่ะเพราะว่าช่วงนี้บักสีดามันก็ ยังบ่ทันแก่จัดปานใด อ่า โอ้ได้มาหน่อยหนึ่งบักสีดาก็ได้ บ่พอสิ อ่าไปส่งที่เพิ่นสั่งไว้เลย เพราะว่าบักสีดาช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้แก่จัด อ่าถ้าบ่ได้คุณภาพก็บ่อยากเก็บไปขายว่าซั่นเถาะ อืม ถ้าได้คุณภาพคือจั่งซี้เก็บมาแล้วนี่ก็ เอ่อตัดมา มันก็ เอ่อหวานกรอบ น่ากินว่าซั่นเถาะ เอ่อถ้าบ่ได้คุณภาพบ่ได้ขนาด เอ่อมันก็มันมันบ่แซ่บนะก็เลยบ่อยากตัดไป ให้เพิ่นถึงว่าสิมีคนสั่งมาก็ บ่อยากตัดไปให้จั่งซี้นะบ่แม่นว่า เออ เอาจั่งใดก็ได้เออขอให้ได้ตัดไปขายจั่งซี้นะทีหลังก็สิบ่มีคนสั่งอีกบ่มีคนกิน เพราะว่ามันบ่แซ่บ บ่กรอบจั่งซี้นะแต่มื้อนี้ก็เล็มตัดมาเทิงฝนตก ก็ได้มาแค่นี้ล่ะ อ่า เออบักสีดาเทิงสวนก็หลายอยู่แต่ว่า มัน มันแก่บ่จัดนะแก่บ่จัดก็เลย เพิ่นก็ฟ้าวว่าเอออยากได้บักสีดาไป เออบ่แม่นเอาไปขายดอกเพิ่นว่าสิเอาไปทำบุญว่าซั่น อืม ก็เลย สิได้นิดหน่อยพอให้เพิ่นได้ไปทำบุญ อ่า เอ่อไปวัดว่าซั่นว่าอ่าเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นวันพระเออเลยสิไปวัดว่าซั่นก็เลย อ่าหาเล่มเก็บให้ ฝนก็ตก แล้วมันก็หลายอยู่บักสีดาแต่ว่า เอ่อมันแก่ เอ่อบ่จัด อ่าแก่บ่จัดก็ บ่ทันได้บ่ทันได้เอ่อ ความแก่มันน่ะไปผิวบ่ได้ ผิวบ่ได้ก็เลยบ่อยากเอ่อตัดไปให้เพิ่น กดฟังเพิ่นก็คือกัน อ่า กำลังแก่ๆแล้วช่วงนี้ฝนมันก็ตก เอ่อ เรื่อยๆนี่ก็ฝนตกเบิดมื้อเลยมื้อนี้พรำๆอยู่นี่ เอ่อ ไปหาตัดมาให้เพิ่นมันก็หน่วยแก่หน่วยใหญ่มันก็หลายอยู่แต่ว่า มันบ่ได้ ให้ว่ามันบ่ได้คุณภาพที่ต้องการมันเอาไป เออก็เลยยังบ่ตัดให้เพิ่น ยังบ่ตัดไป อ่ามันก็มีหลายอยู่แต่ว่าก็ อ่าจั่งซี้มันก็บ่ทันได้จั่งซี้นะ เลยบ่ตัดไปให้ ให้ได้คุณภาพอีหลีจั่งซี้ก็หน่วยใหญ่เริ่มเริ่มหน่วยใหญ่อยู่แต่ว่าก็ มันบ่ได้ คุณภาพเออยังบ่ตัดไปให้ อืมบ่ตัดบ่เก็บมันไปเออหมายความว่านี่ขนาดสองหน่วยนี่กิ่งหักแล้วนี่ เออยังบ่ทันได้แก่เลย อืม พี่ก็ สองหน่วยเนี่ยก็ขนาดมันได้อยู่แต่ว่า บ่ทันแก่ ก็เลยบ่ได้ตัดไปให้เพิ่น เพราะว่าให้ให้ได้คุณภาพอีหลี อ่าจั่งสิจั่งสิเก็บให้ว่าซั่นเถาะ อืม อันหน่วยนี้ก็ จั่งซี้ บ่ทันแก่จัดให้ว่าผิวบ่ทันได้นวลนวลต่อไป เออก็บ่เก็บให้ เอออยากได้ปานใดก็บ่เก็บให้ว่าซั่นเถาะ <laughs> เออมีเอาเงินมาล่อก็บ่เก็บให้ว่าซั่นเถาะไปแล้วสิมาตีทีหลังสินะว่าโอ้บักสีดาบ่แซ่บจังซี้นะ เออบ่หวานบ่กรอบเลยจังซี้นะก็เลยบ่บ่บ่ บ่ตัดให้อืม อ๋อ จังซี่ก็จังซี่ก็หน่วยใหญ่อยู่แต่ว่า ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ หน่วยใหญ่หน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ่านั่นเด้ อ่าสามลูกก็โลกว่าละ สี่ลูกบ่เกินสี่ลูก สามลูกสี่ลูกโลจังซี่ อืมก็บ่ตัดให้ คือบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่อยาก เออถ้ามันมันมันบ่ได้อ่าขนาดก็เลยบ่อยากตัดให้บ่ขายว่าซั่นเถาะ อืมบ่แม่นยิง อ่าจังซี่ เออมัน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 แก่บ่ทันจัดผิวบ่ทันได้ผิวบ่ทันนวล เออบ่ตัดให้จังซี่ ก็มีอยู่ มีอยู่หลายอยู่แต่ว่าก็ จังซี่ก็ยังบ่ทันได้อยู่นี่ หมายว่าบ่ผิวบ่ทันนวลคักก่อนต่อไปบ่ตัดให้ อืม ตัดให้บ่แก่จัดอีหลีบ่ตัดให้ว่าซั่นเถาะ อืม มีหลายอยู่ ว่าคนก็ ต้องการหลายแต่ว่าก็ บ่ได้ตัดให้เพิ่นเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมาตีทีหลังว่า บักสีดาบ่ได้คุณภาพบักสีดาบ่แก่ก็ตัดมาขายให้จังซี่นะ เออมันบ่แซ่บ เออมันบ่หวานบ่กรอบ สิมาตีทีหลังสิก็เลยบ่ตัดจังซี่หน่วยนี้ก็หน่วยบักใหญ่เนี่ย รุ่นนี้ก็สามหน่วยก็โลนึงแล้ว อืม อืม แต่ว่ากำลังสิกำลังสิได้ เอ่อ ขนาดก็ หลายอยู่ อ่าเราทยอย มา แต่ว่าบ่ตัดให้เพิ่นอืม ปล่อยให้มันแก่จัดๆจังค่อยตัดไปให้ขายให้ให้มีคุณภาพอีหลีวันต่อไป เพราะว่าในสวนนี่ก็หมายความว่าเน้นคุณภาพเอา อืม โอ้ยฝนตกแห้งมาเนี่ย ตกแห้งเริ่มแห้งตกลงมาเบิดมือมาเนี่ย แห้งแน่คอยแน่แห้งแน่คอยแน่อยู่เบิดมือเลยมาเนี่ย หารอเก็บบักสีดาครับ บ่ได้นี่นี่ได้อยู่แค่นี้ล่ะคือมันมัน บ่ได้ บ่ได้คุณภาพอ่าบ่ทันผิวบ่ทันนวลนี่หลี แต่ว่าก็กินได้อยู่แต่ว่ามัน เกี่ยวฝาดๆจังซี่นะ มันบ่หวานบ่กรอบ อ่าคือ ก็เลยบ่ตัดให้เพิ่น ได้ส่ำใดก็คือเอาส่ำนั้นว่าซั่นเถอะ อืม ได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ แต่ว่าหน่วยนี่ก็ได้ใส่ทุกหน่วยได้ขนาดทุกหน่วยละเนี่ย สามหน่วยนี่ก็ จังสามหน่วยนี่ก็โลนึงแล้วเนี่ยโลกว่าแล้ว สามหน่วยเนี่ย สามหน่วยโลสามหน่วยโล บ่เกินสี่หน่วยโลนึง ก็ได้ใส่ขนาดนี้ ผิวก็ให้สวยมันเถอะไปให้สวยงาม อืม มันบ่งามบ่สวยก็บ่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 ตัดไปให้ละ อืม เดี๋ยวสิมาตีกันว่ามันบ่หวานบ่กรอบ ยิ่งมันเป็นหน้าฝนฝนตกดูๆสิมันก็จะบ่ค่อยหวานอยู่แล้ว ที่นี่เมื่อไปตัดเมื่อไปตัดบักสีดาแก่บ่จัดก็ มันสิบ่หวานบ่กรอบ มันสิออกฝาดๆแต่นะบ่แซ่บ จืดๆ ได้แค่นี้ก็เอาไปเพิ่นแค่นี้ล่ะพอได้ไปทำบุญเนาะซั่นไปวัด ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ไปแล้วครับ